และนี่คืออีกที่หนึ่งที่เป็น unseen นะครับ อันนี้ปลา เพราะเราไม่เคยมาก็จะเจอเต็มสาหร่าย สวัสดีตอนเช้านะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่สองนะครับของการออกทริปนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังเตรียมเติมน้ำมันอยู่นะครับ เราก็จะจอดเรือตรงนี้นะครับ แต่เราพักอีกที่นะครับ ผมลืมถ่ายในส่วนของเมื่อเช้ามานะครับ ก็ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเรากำลังเตรียมตัวนะครับ เพื่อจะออกเดินทาง เติมน้ำมันกันให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ วันนี้ขี่กันหนึ่งร้อยสามสิบกิโลนะครับ สนุกแน่นอนนะ เมื่อวานเราขี่เข้าไปในคลองตรงนี้กันนะครับ มันก็จะเป็นแบบมียอเยอะมากนะตามภาพที่เราลงกันไว้นะครับ
แล้วเราก็ขับขี่นะครับตามเส้นทางมานะเพื่อจะไปจุดหมายแรกของเรานั่นคือเกาะคำเหียงนั่นเองนะครับแต่บอกเลยว่าวันนี้เป็นวันที่คลื่นลมแรงมากๆครับดูจากตอนที่เราโดดคลื่นมานะ
ทีนี้ก็เวลาขับเข้ามาครับ มันเป็นการสำรวจเนาะ เพราะว่าเราไม่เคยมาก็จะเจอเต็มสาหร่าย
เต็มไปหมดเลย
น้ำโคตรตื้น
น้ำตื้นอยู่ประมาณเมตรเท่าไหร่นะเมตรเมตรสอง
น้ำตื้นมาก นี่เป็นความสนุกนะครับของการขับขี่เจ็ตสกีเที่ยวนะครับ ก็เวลาที่เครื่องยนต์นะครับ มันสั่นอ่ะ คุณต้องรู้สึกได้ก่อนเลยว่ามันน่าจะติดขยะนะครับ
ซึ่งกว่าจะผ่านมาถึงเกาะคำเหียงได้นะครับเราก็เจออุปสรรคหลายอย่างเพราะว่าน้ำที่นี่ตื้นมากแล้วก็สาหร่ายเยอะมากๆนะครับ
สู่เกาะคำเห
ระวังนะ
คำเหียง
มียง
อ่า ตอนนี้เรามานมัสการนะครับ เกาะคำเหียงก็คือเดี๋ยวเราจะมาไหว้พระกันก่อนนะ นี่คืออีกที่หนึ่งที่เป็น unseen นะครับ
อันอันนี้ไม่มีมีพระไม่รู้ไม่แน่ใจ
ไม่รู้คือ นี่นี่มีพระมีพระ นี่ เป็นไง unseen ไหม
Unseen
มานี้เราก็จอดเจ็ตสกีตรงนี้นะครับ ถ้าใครมาที่นี่นะครับ
เออ นี่เจ้าของป้ายด้วย
ก็ก็ เขาก็จะถ่ายประมาณนี้นะ
เจ้าของป้าย
เจ้าของป้าย
เจ้าของป้ายเหลืองก็เหลืองก็ดี
นี่นะครับ เราต้องเดินเดิน
เกาะคำเหียง
เกาะคำเหียงครับ นี่เราต้องเดินขึ้นไปข้างบนนะครับ รู้ว่าลำบากแต่อยากมา
เว้ย
นี่
ฮะ
เดินขึ้นมาครับ เพื่อมุมนี้มุมเดียวเลย
ยัง
ยัง
เมื่อกี้เราเดินผิดว่ะเดินทางลงเราเดินจากทางลงขึ้นมา
นะ และนี่นะครับพอเราขึ้นมาจนถึงยอดนี้ก็เป็นวิวสวยๆนะครับ ของทะเลสาบสงขลานะครับ และนี่นะครับคือไฮไลท์ของเราในเกาะนี้นะครับ นี่เป็นผาที่มีต้นเถาวัลย์ครับห้อยลงมาแบบนี้นะ ถ้าใครมาที่นี่แล้วไม่ได้มาถือว่ามาไม่ถึงนะครับ นี่เดี๋ยวเราเดินทางนะครับไปทานข้าวกันต่อนะครับที่เกาะยอนะครับ
และอุปสรรคต่อมาที่เราเจอในวันนี้นะครับเห็นไหมครับว่า
โคตรมัน
ฟ้านี่ครึ้มมาแล้วนะครับตอนแล้วตอนที่เราขับขี่เนี่ยเส้นทางนะครับใน
มาเมื่อกี้ศูนย์จุดสามเมตร
จี พี เอส เนี่ยมันก็ข้างๆนะครับมันไม่สามารถไปได้ตามที่เราปักหมุดไว้นะครับเราต้องคดเคี้ยวมานะครับเพราะจะมีตอไม้ที่เขาดักปลาเนี่ยเยอะมากๆนะครับเราพยายามขี่นะครับเพื่อจะหลบฝนไปให้ทันนะครับเดี๋ยวสักพักนึงเนี่ยเราก็จะเจอกับ ลมฝนนะครับ ซึ่งแรงมากๆนะครับ ตอนนี้เรากำลังวางแผนนะครับ ว่าเราจะต้องเดินทางไปเส้นไหนต่อนะครับ เพราะว่าฝนเนี่ยเริ่มตกมาแล้วนะครับ ก็สุดท้ายนะครับ เท่าอย่างที่เห็นเลย เราก็ไม่สามารถหนีฝนได้นะครับ ก็ขี่ผ่าฝนมาเลยแบบนี้นะครับ
สะพานนี้ก็ข้ามเข้าสงขลาแล้ว
ขี่พายุทะลุฟ้า ผ่าฝนไปเลย เดี๋ยวเราไปเข้าที่พักกันก่อนนะครับ เจอฝนมาไม่ไหว
แล้วเราก็ได้สรุปกันภายในทริปว่านะครับ ว่าเราจะเดินทางต่อเพื่อจะไปทานข้าวนะครับ เพราะเราหิวข้าวกันมากนี่ก็เป็นช่วงเวลาสี่โมงเย็นละ เพราะฝนหยุดตกนะครับ เพราะก็จะไปต่ออีกไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ เพื่อจะไปถึงเกาะยอนะครับ แล้วเราก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เพื่อจะทานข้าวกันนะครับ จากจุดนี้น้ำลงนิดนึงนะครับ ทำให้เราจอดเจ็ตสกีค่อนข้างยากนะครับ แต่ก็พยายามจอดนะครับ ผูกหัวผูกท้ายแบบนี้นะครับ แล้วก็ปีนขึ้นมา
ไอ้ก็ตอนนี้ไหนที่เราขี่กันมาไกลมันขี่กันร้อยสามสิบโลนะ ทานข้าวก่อนตอนนี้เป็นกับข้าวบุฟเฟ่ต์แล้วใครตักก็กินก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าที่พักกันต่อ นี่ปลากระบอกอันนี้ปลาอะไร ข้าวน่ากินมากตอนนี้แบบ กินไม่หมดอะอารมณ์นี้ ในที่เรากินข้าวเสร็จนะครับ เราก็เตรียมตัวเดินทางกลับที่พักนะครับเพราะว่าเรามาถึงเนี่ยเย็นมากนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวที่พักเนี่ยต้องขับอีกหนึ่งชั่วโมงนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาช่วงประมาณห้าโมงตรงแล้วต้องรีบไปนะครับ เพราะว่าถ้ามืดเนี่ยมันจะขับลำบากนะ แล้วก็แนะนำนะครับเจ็ตสกีทุกลำควรจะต้องเปิดไฟนะครับไว้ด้วยนะครับ
สำหรับเกาะยอที่เรามาทานข้าวนะครับ จะตั้งอยู่ในเขตจังหวัดสงขลานะครับ ซึ่งที่นี่นะครับจะเป็นเกาะที่มีเสน่ห์กลางทะเลสาบสงขลานะครับ และเป็นที่รู้จักจากผ้าทอเกาะยอนะครับ ซึ่งเป็นลายที่เอกลักษณ์ของเขามากๆนะครับ และแหล่งเลี้ยงปลากระพงขาวในกระชังนะครับ ที่มีชื่อเสียงมากๆนะครับ นอกจากนั้นที่นี่เขายังมีสวนผลไม้หลากหลายชนิดนะครับ และที่สำคัญที่เนี่ยจุดชมวิวพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์ตกเนี่ยริมทะเลสาบนั้นสวยงามมากๆนะครับ
ไงบ้างครับ
ยอดเลยค่ะ
เดี๋ยวนี้ปุ้ยขับเก่งแล้วเนี่ย ไม่ได้ขับแล้วครับ <laughs> ยี่ผมจะเก็บภาพให้หน่อย โอ้โห ขี่ตามผมมาหมดเลย ไม่มีใครเบรกเลย ก็คือจุดที่เรามานะครับ ที่พักมันน้อยมากเลย มีแค่ทีละห้าห้องแล้วก็เลยต้องแยกกันนอนพักนะครับ แต่ตอนเย็นก็โอ้โหคงไม่กินข้าวแล้วมั้ง กินมาเมื่อกี้ อันนี้ที่ที่พักอีกที่อยู่กันที่รักยอโอ้โหเมื่อกี้ขับมาเป็นไง สนุกตื่นเต้นมาก
โหตอนแรกที่เจอพายุนี่ก็แบบว่า คิดถูกคิดผิดวะเนี่ย <laughs> แต่ตอนหลังขากลับไม่มีแล้วก็โอเค ชิวๆสบาย
สบายสบายโหพี่คมมา
ทั้ง ทั้งเจอพายุทั้งเจอตอไม้ แต่ตอไม้ค่อนข้างเยอะนะ ต้องต้องระวังเป็นพิเศษนะ
ๆตอนหลังเริ่มเชี่ยวแล้ว เริ่มเริ่มดูเป็นแล้ว
เริ่มเริ่ม
เริ่มดูเป็นแล้วเร็วแล้ว
เริ่มสไลด์เป็นแล้ว
เออ ไม่ตอนนั้นลมมันแรงอะแล้วมันมิดมิด
และนี่นะครับก็คือบรรยากาศยามเช้าของที่พักของเรานะครับรักยอริเวอร์โฮมสเตย์นะครับสำหรับใครที่มาก็สามารถแวะมาพักที่นี่ได้นะครับ
แล้ววันนี้นะครับก็เป็นวันที่สามของการออกทริปนะครับ เราตื่นเช้ามาที่นี่อากาศดีมากนะครับ แล้วก็เราจะเดินทางกลับกันวันนี้นะครับ เพื่อจะ เดินทางออกไปเนี่ยเราจะไปเที่ยวกันที่เกาะสี่เกาะห้านะครับ ซึ่งเขาบอกว่าที่นั่นสวยมากนะครับออกเดินทางกันเลยนะครับ เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศดีๆกันนะครับ
แนะนำนะครับสำหรับนักขับขี่เจ็ตสกีมือใหม่นะครับ เวลาที่คุณขับเข้าคลองมาแบบนี้นะครับ คุณต้องขับขี่ด้วยความระมัดระวังและควบคุมความเร็วให้ดีนะครับ ตอนที่เราขับขี่มาเนี่ยเราก็จะเจอนะครับ คนที่เขาตกปลาหรือว่าแพพักข้างๆทางนะครับ แล้วเราก็มาถึงเกาะกะแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะขับขี่เจ็ตสกีนะครับ ไปจอดบริเวณหน้าเกาะนะครับ เราก็จะจ้างเรือหางยาวชาวบ้านนะครับ พาเที่ยวบริเวณรอบเกาะนะครับ แต่ก่อนอื่นนะเราจะมาจอดเจ็ตสกีกันตรงนี้ก่อนนะครับ เราจะไม่ขับขี่วนรอบเกาะเล่นนะครับ และนี่ก็คือไกด์ของเรานะครับ ที่จะพามาท่องเที่ยวในบริเวณของเกาะแห่งนี้นะครับสำหรับเกาะกะเนี่ยอยู่ในเขตพื้นที่จังหวัดพัทลุงนะครับสำหรับสายมูเนี่ยไม่ควรพลาดเลยนะครับ ซึ่งที่นี่นะครับเป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวนะครับสำหรับสายศรัทธาสายมูเนี่ยที่นี่เขาจะมีศาลเจ้าแม่กวนอิมนะครับแล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์
และจากจุดนี้ที่เรายืนอยู่นะครับ นั่นคือหมู่เกาะสี่เกาะห้านะครับ คือเขาบอกว่าถ้าเราเอ่อมองไปทางด้านนี้เราจะเห็นหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ แต่ถ้าเราขับเรือมาจากทางด้านนู้นน่ะจะมองมุมมองคันนี้เข้ามาก็คือจะเห็นห้าเกาะนะครับ นั่นก็คือ ที่มาของคำว่าหมู่เกาะสี่และห้านะครับ จริงๆหมู่เกาะสี่ห้าเนี่ย มีเกาะเนี่ยรวมกันเยอะมากๆนะครับ
และจุดไฮไลท์ของที่นี่ก็จะมีหลายจุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นถ้ำกระจกนะครับ ต้นโพเงินโพทองนะครับ แล้วก็สะพานนักสัตว์ที่เราถ่ายรูปกันนะครับ แล้วก็จุดชมวิวหลายๆจุดนะครับ ที่เป็นไฮไลท์ของเรานะครับ เดี๋ยวเราจะเก็บแล้วเราก็เช่าเรือชาวบ้านนะครับ เพื่อจะให้เขาพาไปที่ร้านอาหารกันนะครับ ระหว่างการเดินทางเนี่ยต้องบอกเลยว่าบรรยากาศของทะเลสาบสงขลานั้นสวยมากๆนะครับ แล้วเราก็ขับเจ็ตสกีเล่นกันนะครับ เพื่อจะถ่ายรูปนะครับ เก็บไว้เป็นบันทึกความทรงจำกันครับ หลังจากที่เราขับกันมาได้สักพักนะครับ เราก็มาถึงแล้วนะครับ ชมดาวลานยอนะครับ ซึ่งที่นี่เขาจะเป็นโฮมสเตย์นะครับ แล้วก็มีร้านอาหารนะครับ อร่อยมากๆนะครับ เดี๋ยวเราจะจอดเรือกันตรงนี้นะครับ พอเรามาจอดเนี่ยเราก็รู้สึกว่าที่นี่ประทับใจมากๆ เพราะมันดูสวยงามเป็นธรรมชาติมากนะครับ ซึ่งที่เนี่ยตั้งอยู่ที่เกาะหมากนะครับ ที่จังหวัดพัทลุงแห่งนี้นะครับ และนี่ก็คือบรรยากาศตอนที่เรานั่งทานอาหารนะครับ มองออกไปไกลๆนะครับ แล้วก็จะมีไกด์นะครับมาแนะนำสถานที่ต่างๆนะครับ แล้วเราก็ปล่อยลูกกุ้งกันนะครับ
หลังจากที่เราทานอาหารเสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็บอกว่าอาหารที่นี่อร่อยมากๆนะครับ ก็เตรียมตัวนะครับ เดินทางกลับนะครับ ซึ่งตอนแรกเราจะแวะกันที่ร้านกาแฟนะครับ แต่จะตัดออกไปเพราะว่าตรงนั้นน่ะอาจจะมีเอ่อพวกอุปสรรคนะครับ เรื่องของน้ำตื้นได้นะครับ เราก็จะ ดิ่งกลับไปที่จุดลงเรือเลยนะครับ สำหรับใครที่จะมาเนี่ยคุณสามารถติดตามได้ทางเพจเขานะครับ ก็คือ
ชมดาวลานยอนะครับ บรรยากาศดีมากๆนะ แล้วก็ unseen สุดๆ แล้วก็ถึงเวลานะครับที่เราโบกมือ bye bye นะครับ เดินทางกลับบ้านก่อนแล้วนะครับ แล้วก็ขับขี่จากที่โฮมสเตย์นี้นะครับ เพื่อจะมาถึงจุดขึ้นเรือเนี่ย จบทริปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการขับขี่เจ็ตสกีเที่ยวที่ทะเลสาบสงขลานะครับ ซึ่งเราขับขี่ด้วยกันทั้งหมด สาม วันนะครับ ผมต้องบอกเลยว่า เป็นครั้งแรกนะครับสำหรับการขับขี่นะครับในเชิงอนุรักษ์นะครับ แล้วก็ เวลาที่เราขับขี่นะครับ ผมแนะนำนิดนึงนะครับ อยากให้ขับขี่เป็นระเบียบนะครับ เราต้องวางแผนดีๆนะครับ ว่าจุดไหนเนี่ยที่เขาสามารถให้เจ็ตสกีเข้าได้และเข้าไม่ได้นะครับ อย่างที่เรามากันในทริปนี้นะครับ เราก็จะเช่าเรือหางยาวชาวบ้านนะครับ พาไปในจุดที่เขาเป็นที่อนุรักษ์นะครับ เราจะเอาเจ็ตสกีจอดไว้นะ แล้วก็นั่งเรือชาวบ้านเข้าไปนะครับ แล้วก็ เกาะไหนนะครับที่ไม่สามารถเข้าได้ เราก็จะเช่าเรือชาวบ้านไปเช่นกันนะครับ ซึ่งจริงๆนะเราก็ อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะครับ ในส่วนของที่เป็นเขตห่วงห้ามนะครับ หรือว่าเป็นที่ระบบนิเวศเขายังดีอยู่เนี่ย แล้วก็ ถ้าเราไปในจุดนั้นน่ะ ทางพื้นที่นะครับ เขาก็อาจจะมองว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ดีนะครับ ฉะนั้นน่ะเวลาให้ไปในแต่ละที่นะครับ แนะนำว่าอยากจะให้วางแผนดีๆนะครับ แล้วก็ ประทับใจมากๆนะครับ กับการที่ได้มาเยือนที่จังหวัดพัทลุงครั้งนี้นะครับ แล้วก็ไปนอนที่จังหวัดสงขลานะ รวมทริปจบ สาม วันเนี่ยเราขี่กันประมาณ สองร้อย กว่าโลนะครับ ซึ่งค่อนข้างจะไกลมากๆนะครับ แล้วก็ตลอดเส้นทางเนี่ยก็จะเป็นเส้นทางที่เราเจอเส้นทางที่มันแปลกๆ น้ำตื้นบ้าง เอ่อเป็นเส้นทางที่คดเคี้ยวบ้างอะไรเงี้ยครับ แต่ก็โดยรวมเนี่ย เป็นการท่องเที่ยวที่ เรียกได้ว่าการขับขี่เจ็ตสกีในเชิงอนุรักษ์ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ สำหรับคลิปหน้านะครับ ผมจะพาไปเที่ยวที่ไหนอีก คุณสามารถติดตามรับชมได้ในช่อง Jew Adventure นะครับ
I remember the streetlights on the corner by the park we used to stay and drink past midnight till the sunrise, talking shit, a couple kids. We were friends that turned to lovers. Yeah, we fell into each other, but our love burned out like a cigarette. And I'm wishing that I would've said, I hope you're happier now, now that I'm gone, moving on. I know you wish I was burning in hell, and all you want is the memory.